ตอนนี้อาจารย์สิงห์ภูไททำอะไรคะ
ทำรังผึ้ง
เอาเหรอ จะเลี้ยงผึ้งเหรอคะ
เลี้ยงผึ้ง
ไม่ขายเหรอก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ขาย ขายเหมือนกัน
ก๋วยเตี๋ยวจะเลี้ยงผึ้งขายเหรอคะ
รังผึ้ง
เนี่ยค่ะผึ้ง พอดีมาทำความสะอาดหลังบ้านนะคะ ตรง
นี่ไงผึ้ง
ตรงป่าอ้อย
นี่ไง นี่ไงผึ้ง
ตรงป่าอ้อย อ๋อเนี่ยค่ะ
นี่ไงรังผึ้ง
อาจารย์วินัยกำลังจะเลี้ยงผึ้งนะคะ
รังเก่า
รังเก่ามัน อันนั้นรังใหม่ แล้วอีกหน่อยก็จะได้ไปอยู่ในท้องสุรพัฒน์สอนแล้ว เอาไปละสองรัง <laughs> อันนั้นก็เหลือทำน้ำหวานใหม่นะคะ ผึ้งเดือนห้า น้ำผึ้งเดือนห้าค่ะ พอดีมาทำความสะอาดหลังบ้านนะคะ ป่าอ้อย กับป่ามัน เนี่ยค่ะ พอดีพอดีได้มาเจอรังผึ้งอยู่อยู่ใต้โอ่ง <laughs> ก็เลยจะได้อุ่นท้องสุรพัฒน์สอนเลย ผึ้งนะคะ อาจารย์จะเลี้ยงผึ้งว่านั้น รังผึ้งนะคะ
สูงฝนสูงฝน สูงไป ออกไปก่อน
สูงไปใช่ไหมคะอาจารย์
ต้นไม้ก่อน
รังผึ้งนะปลิวว่อนเลย รังผึ้งรังผึ้ง ใช่ค่ะอีกหน่อยก็จะได้กิน กระท้อนแล้ว กระท้อนนะคะ พันพันลูกโตๆนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ว่าไงอาจารย์ อาจารย์คะพูดหน่อย
หืม
พูดหน่อยสิ
<laughs>
ทำไงท่านถึงไม่มาเจอรังผึ้งคะ
ทำผึ้งอยู่ ทำความสะอาด
หันมาดูหน่อยสิคะ
ก็ได้เจอผึ้ง
บ่นอะไรมุมมัมมุมมัมอยู่คนเดียวคะอาจารย์
<laughs> ตั้งหลายรัง <laughs> ผึ้งหลายรัง เลี้ยงผึ้งลองดูจะเลี้ยงผึ้ง
รัง
จะเลี้ยงได้ไหม
อาจารย์ว่าจะเลี้ยงผึ้งแล้วนะ กำลังทำรัง ผึ้งกำลังทำรังนะคะ อาจารย์กำลังจะคว่ำมันลง
ตัวใหญ่มากเลย
โอเคนะคะ คลิปนี้ค่ะ